ดูหัวหน้ากองเชียร์แล้วฮะ ลืองพร้อม 3 4น่ารักน่ารักพร้อม 3 4
สีเหลือง
พร้อม 3 4ไก่ย่าง
ภูเขา
3 4
สีฟ้าชอบ นั่งไม่ยอม
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันไม่ตีกันไม่ตีกันลูก
เสียงมาเสียงมา ช่วยกันตบมือหน่อย ทั้งโลเลยช่วยกันตบมือหน่อย กิ่งกระด้าง ตาเก่ง พังไป กระด้างออกไป กิ่งกระด้างกระด้างกระด้าง กระด้างออกไป ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีฟ้า เสียงมาเสียง
รอลุ้นในใจอยู่นะ อย่ามัวมามองกันอย่างนั้นยังไงอยู่จะลีลงลีลายนานหรือเปล่า จะมาเอียงมาอ้อมอะไรอยู่จ้ะอย่ามัวพึมพำอยู่อย่างนั้นจะบ้าตายเมื่อไรกันเมื่อไรจะพูดออกมา อยากจะฟัง Come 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 on ถ้าหากรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้า ช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยิน Come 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 on ถ้าหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สักคำ ใจเธอชวนแล้วก็โชว์ให้ฉันแต่จริงไม่จริงเธอก็งัดมาดูเลยจะทำมันทำมาได้นานหรือเปล่า จะมาเอียงมาอ้อมอะไรอยู่ใจอย่ามองเพื่อพำอยู่อย่างนั้นจะบ้าตายเมื่อไรกันเมื่อไรจะพูดออกมา อยากจะฟัง Come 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 on ถ้าหากรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้า ช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยิน Come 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 on ถ้าหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สักคำ คิดอะไรคิดอะไรใจก็ตรงกันอยู่รอตั้งนานคิดยังไงพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นพูดมาสักครั้ง อยากจะฟัง Come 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 on ถ้าหากรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้า ช้าเลยฟังให้ชื่นใจ ได้ยิน Come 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 on ถ้าหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สักคำ อยากจะฟัง รักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้าช้าเลยฟังให้ชื่นใจ ได้ยิน Come on รักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกัน 'Cause I come.
ก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็มัวแต่บ้าบ้างานเพราะมันเหงาเฟอฝากตังฝากตังฝากตังแล้วก็โอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยมากเลยเหอะ
แต่เจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบมันตึกมันตักตึกตึกตัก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 ตักหรือว่ามันรักคนนี้
ส่งคำว่ารักไปหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ